ฮ่าฮ่า สั่งของมานะครับ แล้วเพิ่งได้วันนี้ อาจจะมาแกะพร้อมกัน ซีลมาแล้วนะ ไม่ออกอะ เลยนะ มีอีกวิธีหนึ่งที่ป่าเถื่อนนะคะ ทดา ใครไม่ชำนาญห้ามเลียนแบบ อย่างยิ่งยวด แต่ซึ่งกรรไกรไม่มี แล้วสิ่งที่เจอแล้วตรงนี้ก็คือมีแค่มีด โอเค โอ้ยชีวิตมันช่างยากเย็น เฮ้ย เฮ้อโอ้ my god ยังจะมีด้านข้าง เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซีลดีมาก ซีลดีเกินไปรับไม่ได้ เราจะมาเปิดพร้อมกัน เราจะดูไปพร้อมกันค่ะทุกคน โอ้ ไม่เห็นอะไรเลย นี่เขาซีลดีอยู่นะเนี่ย ถ้าเคยดูคลิปของที่ญี่ปุ่นเคยบอกนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดใช้ เขาเรียกว่าป๊อปคอร์น จะช่วยกันกระแทกเหมือนกัน หวังให้มันเป็นป๊อปคอร์นอะไรจริงๆจะได้เอามากินแล้วเล่น ต้องยอมใจพี่ไปรษณีย์อะนะ แต่ก็อะไรเขาไม่ได้ ของเราอยู่กับเขาชีวิตของเรา น้ำมูกไหลนิดนึงนะคะ อากาศที่นี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ รถมันเยอะ แล้วเริ่มเป็นภูมิแพ้อีกแล้วด้วย ฝนตกอะไรอีก อ่ะ มาค่ะ มีดเหมือนเดิมนะคะ ไม่อยากจะใช้เลย เฮ้ย เอ้ย แกะได้แล้วค่ะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ ซีลดีไปนะคะบางที โอเค เฮ้ย เราจะได้เห็นแล้ว ใกล้ความจริง เฮ้ย เฮ้ย เห็นแล้ว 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 ทุกคนเห็นแล้ว โอ้ my god จะจามแล้วเนี่ย ทุกคน เออไม่อยากให้เห็นหน้าตอนนี้สภาพตอนนี้ก็แย่พอๆกัน เดี๋ยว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 แกะตรงนี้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 ออกเอ้ยนั่นแหละ มาแล้วออกมาแล้ว คือต้องขอโทษนะคะที่ฟิล์มแกะไม่ถูกต้องใครโกรธอย่าโกรธฟิล์มเลยนะ อันนี้คือ ไม่มีอะไรช่างมัน นะคะ เฮ้ย เอ้ยแพ็คดีกันไป แต่ อันนี้ต้องเบามือแล้วค่ะเพราะว่าเริ่มบาง เดี๋ยวน้องบาดเจ็บน้องสวยมากเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยมากเฮ้ย เดี๋ยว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 แกะเบาๆ น่ารักโอ้ให้แกะออกมาอีกเหรอเดี๋ยวนะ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  น้องคือ เฮ้ยตอนซื้อไม่เห็น โอ้ดูค่ะ คือฟิล์มบ้า นิยายของปรมาจารย์โมเสนถงซิ่วมากเลยค่ะ บ้าที่สุดก็คือเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะ ก็เลยตั้งปฏิญาณไว้ว่า ถ้าเป็นไปได้ไม่ว่าคุณโมเซียนจะแต่งเรื่องอะไรมาจะดูให้ครบ ที่จริงมันไม่ใช่อะไรหรอกความโลภส่วนตัว สวยมากทุกคนดูดิ สวยมากอ่ะ แต่สนใจเรื่องปกนี่แหละเพราะว่าถ้าใครดูปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะ ไม่ใช่ดูสิถ้าดูมันเป็นซีรีส์หรือไม่ก็การ์ตูนเนาะใครซื้อไอ้หนังสือปรมาจารย์ลัทธิมารเหมือนกันนะคะจะรู้ว่าปกเขาว่าจะเป็นแบบพิเศษแล้วก็ ไอ้ที่คั่นด้วยก็เป็นแบบพิเศษเหมือนกันแต่นี่ดูธรรมดานะคะแต่สวยมาก สวยสวยจริงๆสวยมากอ่ะสั้นหลานสั้นหลานน่ารักมาก โอ้ย ยังไม่อยากแกะ แต่แงะไปแล้วนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวจะเอาไปเข้าปกก่อนจากนั้นค่อยอ่านกันนะคะ น่ารักมากทุกคนน่ารักมาก ครอบครัวฟิล์มด่าแน่นอนค่ะ ไม่มีใครสนับสนุนเรื่องแบบนี้เลยค่ะ เราต้องเก็บไว้ไม่ให้เขารู้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ฟิล์มอ่านเล่มนี้จนจบ ด้วยนะคะ หนามาก ถ้าใครชอบเหมือนกันก็ คอมเมนต์นะคะ คุณนี่เป็นคลิปแรกที่ทำจริงจังนะเนี่ย ดูมั่วๆก็ไม่รู้ ถ้าชอบเหมือนกัน กดไลค์นะคะ กดแชร์ เราเล่น คนที่เผลอเข้ามาดูก็ขอบคุณนะคะ ไปละ อัดคลิปเล่นๆเฉยๆ อยากลงเป็นความทรงจำ บ๊ายบาย